นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้เราไปถ่ายละครมาตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ นี่เวลาแบบว่าเสร็จแล้วพี่ๆเขาจะคึกคืนเป็นธรรมดา
เสร็จแล้วก็อกได้
<laughs> ครูอยากโชว์ครูอยากโชว์โอ้โหจัดไปหนึ่งเพลงทุกคนร้องเพลงคุณน้ำหนึ่ง
แม่นี่มีบุญ
โอ้โห นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ
เราจะไปคาเฟ่
นี่นะคะตอนนี้พี่ๆเขาจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะทุกคนค่ะโอ้โหพี่ปอนเปลี่ยนอย่างไวอะ สลัดแล้วพร้อมตาก <laughs> โอ้โหคุณครูจะเปลี่ยนชุดอะไรคะวันนี้
อยากขอจิตเนี่ย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ
แบบไอโยพอไอโย
เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยอยู่คนเดียวสองคนนะคะทุกคนค่ะพี่โปเต้ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนใช่ไหมคะโอเคเกลลี่เอาชุดไหนมาเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้โหเปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอ
ไปขึ้นรอจิตนี่
เปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอลูก โอเคอันนี้นะคะพี่หยกพี่ตีเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วไวมาก
ชายแท้เขาเปลี่ยนไว
เฮ้ยเกลลี่บังกล้องอ่ะ
เกลลี่บังกล้องอะพี่เขาจะออกกล้องไง <laughs> ทุกคนหลังจากที่เราถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะพี่ตีขับรถพี่ตีขับรถวันนี้เราลุยมอไซค์เลยนะคะทุกคนหลายคันมากอันนี้กลับก่อนคนแรกนะคะ
แมนครับ มาช้ากลับเร็วคือคติประจำใจของผม
ไป มา ใช่ใช่ใช่
บ๊ายบายอาทิตย์หน้าไม่ต้องมาอีก
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีคนดูครับ
ย
พี่เกครับสวัสดีครับนั่นหนึ่ง
บ๊ายบายคนดูพี่เกสวัสดี
ครับ คร
ครับสวัสดีครับ
ครับน้องหนึ่งสวัสดีคัรับ
บ